อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว จากตอนที่แล้วปากของกู้เหยียนพูดอย่างสุภาพ แต่ในใจกลับตัดสินประหารชีวิตคุณป้าคนนี้ไปแล้ว หือช่างเถอะ ถ้าพ่อแกฉลาดได้ครึ่งหนึ่งของแก ก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพนี้ทำให้ตระกูลกู้ของเรากลายเป็นตัวตลกของทั้งเยียนจริง กู้เหยียนไม่สนใจคำเยาะเย้ยของพวกเขา มองไปยังห้องของพ่อ เขารู้ว่าพ่อเมื่อเมาแล้วก็เหมือนคนบ้า ไม่มีใครควบคุมได้ ตอนเด็กกู้เฉิงหลงเคยเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลกู้ แม่ก็เป็นสตรีที่อ่อนโยนและงดงาม แต่แล้ววันหนึ่ง กู้เฉิงหลงเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด วิ่งกลับมาอย่างบ้าคลั่ง พลังขั้นก่อกำเนิดถูกทำลาย แม่ก็หายสาบสูญไป ตั้งแต่นั้นมา กู้เฉิงหลงก็เปลี่ยนไปมีสติอยู่น้อยครั้ง เมามาอยู่เป็นส่วนใหญ่ กู้เหยียนสูญเสียความรักจากพ่อแม่ เรียนรู้ที่จะปิดบังตัวเอง สายตระกูลของพวกเขาสูญเสียทรัพยากรทั้งหมดในตระกูลกู้ หากไม่ใช่เพราะกู้เหยียน แสดงพรสวรรค์ในการฝึกฝนที่แข็งแกร่งตั้งแต่เด็ก ก็คงถูกอาสองไล่ออกจากบ้านไปนานแล้ว โชคดีที่ท่านปู่กู้รักเขามาโดยตลอด กู้เหยียนแอบสาบานในใจ สิ่งที่สูญเสียไปเขาจะช่วงชิงกลับมาให้ได้ไม่ช้าก็เร็ว เขาแสดงท่าทีอ่อนโยนต่อหน้าทุกคน แม้จะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุดแล้ว ก็ไม่เคยเปิดเผยพลังโดยง่าย แต่ในใจเขา คนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตไม่มีใครรอดชีวิตได้ คืนนั้นเดินเข้าไปในห้องของกู้เฉิงหลง กลิ่นเหล้าฉุนกึกโชยมาปะทะจมูกพ่อครับ ผมกลับมาแล้ว กู้เฉิงหลงเงยหน้ามองแวบหนึ่งกลับมาก็กลับมาสิ อย่ามารบกวนข้าดื่มเหล้า จริงสิ ทั้งซีเอ๋อเป็นลูกสะใภ้ที่แม่แกกับข้าเลือกไว้ รีบแต่งงานกับนางซะ อย่าไปคิดถึงคนนั้นอีก เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือว่าเจ้าชอบนางมาตั้งแต่เด็ก เอาล่ะไปได้แล้ว กู้เหยียนเดินออกจากห้องกำหมัดแน่น เขารู้แน่นอนว่าคนนั้นคือใคร เยโรเวยพี่กู้เหยียน เสียงร่าเริงดังมาจากหน้าประตู กู้เหยียนขมวดคิ้ว จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นรอยยิ้มอ่อนโยน ซีเอ๋อ เจ้ามาได้อย่างไร ทั้งซีเอ๋อสวมชุดกระโปรงยาว ดูไร้เดียงสาและงดงาม นางเป็นเพื่อนสนิทของเย่รั่วเวย และเป็นคุณหนูผู้มีชื่อเสียงในเยียนจริง แต่กลับหลงรักกู้เหยียนเพียงคนเดียว อีอีพี่กู้เหยียน ท่านไม่ใช่ว่าจะมาถึงพรุ่งนี้หรอกหรือ ถ้าไม่มีคนบอกข้า ข้าก็คงไม่รู้ว่าท่านกลับมาแล้ว ถ้ารู้แต่แรกข้าจะไปรับท่านเอง คนในลานบ้านเห็น ทั้งซินเอ๋อแสดงความกระตือรือร้นต่อกู้เหยียนเช่นนี้ ต่างก็กระซิบกระซาบเยาะเย้ยกัน ไม่รู้ว่าถังซินเอ๋อคนนี้ ไปชอบลูกชายไอ้ขี้แพ้นั่นได้อย่างไร ถ้าชอบลูกชายข้าก็คงจะดี ข้ากลับมาก่อน ดูว่าที่บ้านมีอะไรให้ช่วยบ้างไหม อีอีข้ารู้แล้ว พี่กู้เหยียนเป็นห่วงวันเกิดของท่านปู่กู้ จริงสิของขวัญที่ท่านสัญญาจะให้ข้าล่ะ ไม่ลืมใช่ไหมจะลืมได้อย่างไร ตามข้ามา กู้เหยียนจูงถังซินเอ๋อมาที่ลานจอดรถ หยิบกระเป๋าใบหนึ่งออกมาจากท้ายรถ ซินเอ๋อเจ้าไม่ใช่ว่าชอบรุ่นนี้มานานแล้วหรือ ข้าซื้อมาให้เจ้าแล้ว ชอบไหมถังซินเอ๋อรับกระเป๋ามาด้วยความดีใจ ขอเพียงเป็นของที่พี่กู้เหยียนให้ข้าก็ชอบทั้งนั้น จริงสิ พี่โรเวยก็จะมาช่วยงานวันเกิดท่านปู่กู้ด้วย นางยังบอกว่าจะพาแฟนมาด้วย แฟน กู้เหยียนสีหน้าเปลี่ยนไประยะนี้เขามัวแต่ฝึกฝน ไม่ได้สนใจข่าวคราวของเย่รั่วเวยเลย พี่กู้เหยียนท่านเป็นอะไรไปคะ พวกเราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก พี่รั่วเวยมีแฟนแล้ว พวกเราควรจะดีใจกับนางสิคะ ไม่เป็นไร ซินเอ๋อรอให้งานวันเกิดท่านปู่ผ่านไปข้าจะไปสู่ขอเจ้าที่บ้านพวกเราแต่งงานกันนะจริงเหรอขเยี่ยมไปเลยพี่กู้เหยียนในที่สุดข้าก็จะได้เป็นเจ้าสาวของท่านแล้วทั้งซินเอ๋อตื่นเต้นจนน้ำตาไหลคืนนั้นลมหนาวพัดแรงเงาดำร่างหนึ่งพาดผ่านเหนือบ้านตระกูลกู้กู้เหยียนสวมชุดคลุมสีดำใบหน้าเย็นชาเห็นได้ชัดว่ากำลังจะไปทำเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้คนที่เยาะเย้ยพ่อของเขาเมื่อตอนกลางวันเขาจะไม่ปล่อยไปแม้แต่คนเดียวในไม่ช้ากู้เหยียนก็มาถึงบ้านของหลิวเฉียงเจ้าบ้านตระกูลหลิวหลิวเฉียงเป็นตระกูลใหญ่ในเยียนจริงพลังติดอันดับหนึ่งในสิบตัวเขาเองก็เป็นผู้แข็งแกร่งระดับปรมาจารย์ขั้นแปดหลิวเฉียงกำลังทำเรื่องที่ไม่สามารถบรรยายได้อยู่ในห้องหางตาก็เหลือบไปเห็นในห้องมีคนเพิ่มขึ้นมาเขาขยี้ตาพบว่าคนนั้นยังอยู่โกรธจัดทันทีไอ้สารเลวเจ้าเป็นใครมานี่มานี่สิอย่าเรียกเลยคนของเจ้าตายหมดแล้วเสียงของกู้เหยียนเย็นเยียบมือทั้งสองข้างเปื้อนเลือดหลิวเฉียงตกใจมากอะไรนะที่บ้านเขามีองครักษ์และปรมาจารย์หลายสิบคนเชียวนะแต่หลิวเฉียงเองก็เป็นนักรบยังคงสงบอยู่บ้างนอกจากอีกฝ่ายจะเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นก่อกำเนิดมิฉะนั้นเขาก็มั่นใจว่าจะหนีรอดได้เขาตั้งใจจะประวิงเวลาอีกฝ่ายไว้ก่อนแล้วค่อยหาโอกาสโต้กลับท่านมีอะไรค่อยๆพูดกันใครส่งเจ้ามาให้เงินเจ้าเท่าไหร่ข้าหลิวเฉียงยินดีให้เจ้าสองเท่าเจ้าถอยไปตอนนี้ข้าจะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นอย่างไรกู้เหยียนเงยหน้ามองหลิวเฉียงอย่างเย็นชาหัวเราะแล้วพูดว่ายังจำข้าได้ไหมท่านเจ้าบ้านหลิวเมื่อตอนกลางวันท่านไม่ใช่ว่าจะฆ่าพวกเราพ่อลูกหรอกหรือตอนนี้ข้ามาแล้ว ไม่กู้เหยียนเจ้าเองหรือเจ้ากล้าฆ่าคนตระกูลกู้ของข้าข้าจะไปฟ้องท่านปู่ของเจ้าให้เจ้าเดือดร้อนจนอยู่ไม่สุขหลิวเฉียงเห็นว่าเป็นกู้เหยียนก็ขาดสติในทันทีถึงกับลืมไปว่าชีวิตของตนเองยังอยู่ในมืออีกฝ่ายเจ้าคิดว่าเจ้ายังมีโอกาสอีกหรือในเมื่อกล้าบอกตัวตนของข้าให้เจ้ารู้เจ้าก็ไม่มีโอกาสได้เจอท่านปู่ของข้าทั้งเป็นแล้วเจ้ากล้าหรือตายซะหลิวเฉียงรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้จึงลงมือก่อนทันทีกรงเล็บมังกรคู่หนึ่งพุ่งตรงไปยังลำคอของกู้เหยียนขอเพียงจับได้เขามั่นใจว่าจะบีบคอของกู้เหยียนให้หักได้ในทันทีกู้เหยียนเผยรอยยิ้มบนใบหน้ามองหลิวเฉียงที่พุ่งเข้ามาด้วยแววตาละโมบมือขวาปล่อยกลุ่มควันดำออกมาร่างของหลิวเฉียงยังคงลอยอยู่กลางอากาศทันทีที่สัมผัสกับควันดำก็กระเด็นออกไปหน้าอกถูกกัดกร่อนจนเป็นแผลขนาดใหญ่หลิวเฉียงกระอักเลือดที่ปนเปื้อนด้วยอวัยวะภายในออกมา มองกู้เหยียนอย่างหวาดกลัวนี่มันวิชาอะไรกันกู้เหยียนไม่ตอบยื่นมือขวาออกไปร่างของหลิวเฉียงลอยเข้าหาเขาโดยไม่สามารถควบคุมได้กู้เหยียนบีบคอของหลิวเฉียงไม่รอให้เขาได้ทันตั้งตัวเลือดลมทั่วร่างปั่นป่วนแก่นโลหิตถูกกู้เหยียนดูดกลืนไปอย่างต่อเนื่องกู้เหยียนไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตด้วยข้าผิดไปแล้วข้าไม่ควรเยาะเย้ยพ่อของเจ้าเมื่อตอนกลางวันข้าแค่ล้อเล่นหลิวเฉียงดิ้นรนอย่างสุดชีวิตเพียงแค่หนึ่งนาทีร่างกายของเขาก็กลายเป็นซากศพแห้งเหี่ยวหลังจากดูดกลืนแก่นโลหิตของหลิวเฉียงแล้วกู้เหยียนก็เผยรอยยิ้มที่น่าขนลุกออกมา ดูเหมือนจะพอใจมากเขาทิ้งศพของหลิวเฉียงลงบนพื้นมองไปยังสตรีที่ซ่อนตัวอยู่ในผ้าห่มตัวสั่นงันงกกู้เหยียนกระชากผ้าห่มออกสตรีผู้นั้นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วตกใจจนไม่กล้าเงยหน้ากลัวว่าหากเห็นใบหน้าของกู้เหยียนแล้วจะถูกฆ่าปิดปากข้าไม่เห็นอะไรเลยขอร้องละอย่าฆ่าข้าเลยอย่าเรียกแล้วเจ้าไปเถอะข้ากู้เหยียนไม่เคยฆ่าผู้หญิงจริงๆเหรอคะสตรีผู้นั้นฝืนกลั้นอาการใจเต้นแรงคลานลงจากเตียงและวิ่งหนีออกไปโดยไม่หันกลับมามองเพิ่งวิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวร่างกายของสตรีผู้นั้นก็เริ่มเน่าเปื่อยเพียงไม่กี่ลมหายใจก็กลายเป็นกองเลือดฮ่าฮ่าฮ่าคำพูดของข้าเจ้าก็เชื่อหรือกู้เหยียนมองสตรีผู้นั้นกลายเป็นกองเลือดใบหน้าเผยความสุขสมอย่างเพลิดเพลินทันใดนั้นกู้เหยียนสีหน้าเปลี่ยนไปพูดกับอากาศธาตุออกมาเถอะลูกหลานเจ้าตายหมดแล้วเจ้ายังจะอยู่ต่อไปทำไมแน่นอนว่าชายชราคนหนึ่งถือดาบเดินออกมาเมื่อเห็นศพเกลื่อนกลาดในใจของชายชราก็ปั่นป่วนอย่างรุนแรงฝืนกลั้นความโกรธแล้วพูดว่าท่านสังหารคนตระกูลหลิวของข้าทั้งตระกูลสมควรจะให้คำอธิบายแก่ผู้เฒ่าคนนี้หรือไม่ชายชราคือบรรพบุรุษของตระกูลหลิวปิดด่านฝึกฝนมาโดยตลอดเพิ่งจะรู้ว่าตระกูลหลิวถูกกวาดล้างฮ่าฮ่าฮ่าข้ากู้เหยียนฆ่าคนไม่เคยต้องมีเหตุผลอยากฆ่าก็ฆ่าไม่จำเป็นต้องให้คำอธิบายกับใครรวมถึงชีวิตของเจ้าด้วยข้ากู้เหยียนก็ต้องการกู้เหยียนเจ้าคือหลานชายของกู้ฉางเซิงไม่คิดเลยว่าเจ้าจะโตขนาดนี้แล้วตอนเจ้ายังเด็กผู้เฒ่าคนนี้ยังเคยอุ้มเจ้าเลยแต่เจ้าฆ่าคนตระกูลหลิวของข้าไปตั้งมากมายวันนี้ต่อให้กู้ฉางเซิงมาเองผู้เฒ่าคนนี้ก็จะเอาชีวิตเจ้าบรรพบุรุษตระกูลหลิวพูดจบพลังปราณก่อกำเนิดในร่างก็ปะทุออกพุ่งเข้าหากู้เหยียนด้วยดาบเพลงกระบี่ของเขาบรรลุถึงขั้นสุดยอดแล้วพลังกระบี่อันแข็งแกร่งหมุนวนอยู่กลางอากาศฟันลงมาตรงๆกู้เหยียนเผยรอยยิ้มดูถูกบนใบหน้าร่างกายกลายเป็นกลุ่มควันดำห่อหุ้มบรรพบุรุษตระกูลหลิวไว้ในกลุ่มควันดำมีเสียงกรีดร้องดังออกมาเป็นระยะตอนแรกยังพอมองเห็นลำแสงกระบี่อยู่บ้างหนึ่งนาทีต่อมากลุ่มควันดำก็กลับกลายเป็นร่างของกู้เหยียนอีกครั้งบนพื้นมีซากศพแห้งเหี่ยวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งศพบรรพบุรุษตระกูลหลิวผู้เป็นยอดปรมาจารย์ขั้นก่อกำเนิดกลับไม่มีแรงต้านทานต่อหน้ากู้เหยียนเลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่งดาบยาวในมือของเขาก็ถูกควันดำกัดกร่อนจนหมดสิ้นเหลือเพียงร่องรอยบนพื้นเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นพบร่องรอยควันดำกู้เหยียนโบกมือศพหลายสิบศพในห้องโถงก็ลุกไหม้ในทันทีคฤหาสน์ทั้งหลังจมอยู่ในทะเลเพลิงกู้เหยียนมีอาวุธวิเศษชิ้นหนึ่งที่อาจารย์มอบให้สามารถซ่อนเร้นพลังมารได้ขอเพียงเขาไม่เปิดเผยโดยสมัครใจไม่ว่าผู้ใดจะมีพลังแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่สามารถมองออกว่าเขาเป็นผู้ฝึกตนสายมารนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขากล้าใช้วิชามารสังหารคนตอนนี้กู้เหยียนกลัวเพียงฉูหยวนผู้ฝึกตนขั้นหยวนอิงจะพบเขาก่อนที่จะได้รับมรดกของจอมมารเขาตั้งใจจะอดทนต่อไปคนในตระกูลกู้ที่เยาะเย้ยสายตระกูลของเขาในใจเขาล้วนเป็นคนตายไปแล้วกู้เหยียนสาบานว่าไม่ช้าก็เร็วจะต้องทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ก็เหมือนตายเงาดำร่างหนึ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่กี่ลมหายใจต่อมากู้เหยียนก็กลับมาถึงห้องของตนเองสิ่งที่เขาต้องทำตอนนี้คือล้างคราบเลือดบนร่างกายและย่อยสลายแก่นโลหิตที่ดูดกลืนมาในวันนี้ให้ดีวันรุ่งขึ้นที่คฤหาสน์ของชูหยวนในเมืองเทียนไห เพราะต้องเดินทางไปถึงเยียนจิงก่อนหนึ่งวันเย่โรเวยตั้งใจจะแวะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่และให้พวกเขาได้พบกับชูหยวนได้พูดถึงเรื่องนี้นางไม่ได้เจอพ่อแม่มานานแล้วพ่อของเย่โรเวยเย่เกอมีพลังเพียงระดับปรมาจารย์พรสวรรค์ไม่ดีไม่สนใจฝึกฝนกลับหลงไหลในศิลปะการเขียนพู่กันเขาคัดค้านการฝึกฝนของเย่โรเวยมาโดยตลอดกังวลว่านางจะเก่งเกินไปจนหาแฟนไม่ได้และสงสารที่นางต้องเดินบนเส้นทางนักรบอันยากลำบากนี้ในใจเขาผู้หญิงควรจะเป็นเหมือนแม่ของเย่โรเวยอยู่บ้านดูแลสามีเลี้ยงลูกชูหยวนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็เดินลงมาชั้นล่างมองเย่โรเวยแล้วพูดว่าโรเวยไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้กู้ฉางเซิงถึงจะจัดงานวันเกิดหรอกหรือรีบร้อนไปทำไมกันชูหยวนฉันอยากจะกลับไปก่อนหนึ่งวันจะได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ของฉันด้วยไม่ได้เจอพวกท่านนานแล้วคุณก็ไปเป็นแขกที่บ้านฉันได้นะพ่อแม่ของฉันต้องชอบคุณแน่ๆได้สิคุณจัดการเลยชูหยวนไม่ได้คิดมากไหนๆก็ไปเยียนจริงครั้งนี้แล้วก็จะได้ไปดูบริษัทที่นั่นด้วยหลังจากฉุยเว่ถูกส่งไปเยียนจริงเขาก็ยังไม่เคยเจอลูกพี่ลูกน้องคนนี้เลยหนึ่งชั่วโมงต่อมาแสงกระบี่สองสายพุ่งขึ้นจากคฤหาสน์ของชูหยวนเย่โรเวยควบคุมการบินด้วยกระบี่ได้แล้วชูหยวนตั้งใจจะพานางบินไปยังกลุ่มเมฆเหนือเยียนจริงโดยตรงเย่โรเวยบินสูงขนาดนี้เป็นครั้งแรกในใจทั้งตื่นเต้นและประหม่าถามชูหยวนคุณรอฉันด้วยชูหยวนบินกลางอากาศด้วยความเร็วที่ช้าที่สุดแล้วหากไม่ใช่เพราะต้องดูแลเย่โรเวยเขาก็คงถึงเยียนจริงไปนานแล้วในขณะนั้นเองเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่านข้างๆเย่โรเวยชายคนหนึ่งบนเครื่องบินเมื่อเห็นเย่โรเวยก็ตกใจที่รักเมื่อกี้คุณเห็นนางฟ้าไหมอะไรกันคุณกล้าดียังไงมาพูดต่อหน้าฉันว่าผู้หญิงคนอื่นเป็นนางฟ้าไปตายซะไอ้ผู้ชายเลวไอ้สามวิหยาเลยที่รักฉันเห็นจริงๆนะว่าข้างนอกมีนางฟ้ากำลังบินอยู่ฉันไม่สนยังไงก็ตามลงจากเครื่องบินแล้วเราต่างคนต่างไปคุณให้ความสุขฉันไม่ได้เรื่องนี้ฉันทนไม่ได้เลิกกันไม่ต้องต่อรองอย่าอย่า อย่าที่รักคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่สนใจเรื่องพวกนั้นหรอกหรือเอาล่ะ ที่รักอย่างมากก็ลงจากเครื่องบินฉันจะซื้อกระเป๋ารุ่นที่คุณชอบที่สุดให้นะคะอย่าโกรธเลยนะคะอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยฉันจะเอารุ่นที่แพงที่สุดได้ได้ที่รักงั้นต่อไปคุณอย่าพูดถึงเรื่องสามวินาทีอีกนะนะคะนะคะชายหนุ่มกอดแฟนสาวในใจยังคงสงสัยหรือว่าตนเองดูผิดไปจริงๆสิบนาทีต่อมาเหนือท้องฟ้าเย็นจริงชูหยวนมองเห็นแต่ไกลป้ายอาคารของตงฟางแคปิตอลโรเวยเจ้ากลับบ้านไปเถอะข้าจะไปตงฟางแคปิตอลหากมีธุระอะไรก็ส่งเสียงบอกข้าได้ค่ะ ชูหยวนตอนเย็นถ้าคุณว่างก็มาทานข้าวที่บ้านฉันได้นะคะฉันจะทำอาหารให้คุณทานเองอีอีได้สิข้าอยากจะลองชิมฝีมือเจ้าดูบ้างหลังจากเย่โรเวยจากไปอย่างมีความสุขชูหยวนก็เดินลงมาจากดาดฟ้าโดยตรงจิตสัมผัสพบฉุยเว่ในอาคารเร็วเข้าเร็วเข้าแจ้งคุณชูมีคนแปลกหน้าบุกรุกเข้ามาในอาคารสงสัยว่าเป็นสายลับจากบริษัทอื่นส่งมา สัญญาณเตือนภัยจากกล้องวงจรปิดของอาคารตงฟางแคปิตอลดังขึ้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมากวิ่งไปยังฉูหยวนในห้องทำงานของฉุยเว่ฉุยเว่กำลังจัดการเรื่องต่างๆทันใดนั้นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยก็วิ่งเข้ามาไม่ดีแล้วครับคุณฉูพบสายลับในอาคารบริษัทอะไรนะสายลับฉุยเว่ตกใจจนลุกขึ้นยืนต้องจับเขาให้ได้ความลับของบริษัทห้ามรั่วไหลเด็ดขาดวางใจได้ครับคุณฉูเขาหนีไม่รอดแน่หัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยวิ่งออกไปในใจคิดว่าครั้งนี้ในที่สุดก็ได้แสดงฝีมือเสียทีชูหยวนยืนรอลิฟต์อย่างใจเย็นฉุยเว่อยู่ที่ชั้น สิบห้าตอนนี้เขาอยู่ที่ชั้นยี่สิบกว่าหัวหน้าตอนนี้เขาเข้าไปในลิฟต์แล้วครับดีจับตาดูเขาให้ดีดูซิว่าเขาลงลิฟต์ที่ชั้นไหนหนึ่งนาทีต่อมาชูหยวนเดินออกจากลิฟต์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคนมองเขาด้วยอาวุธครบมือไอ้หนูแกกล้ามากจริงๆนะกล้าบุกเข้ามาในอาคารตงฟางแคปิตอลของเราคนเดียวแกเป็นคนแรกเลยนะรีบพูดมาว่าแกมาตงฟางแคปิตอลของเรามีจุดประสงค์อะไรแกแอบเข้ามาได้ยังไงทำไมกล้องวงจรปิดชั้นหนึ่งถึงไม่จับภาพได้เกิดอะไรขึ้นชูหยวนไม่ได้ปล่อยจิตสัมผัสออกไปตลอดเวลาก็เลยไม่รู้จริงๆว่าฉุยเว่จะต้อนรับเขาอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้การป้องกันก็ไม่เลวน่าชมเชยข้ามาหาฉุยเยเว่พวกเจ้าพาข้าไปพบเขาหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยเห็นชายผู้นี้ถูกจับได้คาหนังคาเขากลับไม่ตื่นตระหนกเลยแม้แต่น้อยยังคงมีท่าทีสงบนิ่งพูดว่าจะขอพบคุณชูโกรธจัดทันทีแกคิดว่าแกเป็นใครคุณชูของเราใช่ว่าแกอยากจะพบก็พบได้ง่ายๆหรือมานี่จับมันไปที่ห้องทำงานของข้าก่อนรอข้าสอบสวนให้ดีก่อนแล้วค่อยส่งให้ตำรวจจัดการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคนถือไม้กระบองไฟฟ้าเดินเข้าไปหาชูหยวนไอ้หนูข้าเตือนแกอย่าขัดขืนนะไม้กระบองไฟฟ้าของพวกเรานี่แต่ทีเดียวก็ช็อตวัวตายได้ทั้งตัวข้าก็ขอเตือนพวกเจ้าเหมือนกันอย่าหาเรื่องตายชูหยวนพูดจบร่างกายก็ไหววูบหายไปจากวงล้อมของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในทันทีเขาขี้เกียจจะไปยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาเพราะคนเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดหากเป็นคนอื่นเขาคงจะลงมือสั่งสอนไปนานแล้วคนล่ะคนหายไปไหนแล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมองหน้ากันด้วยสีหน้าไม่เชื่อสายตาแม้แต่หัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยที่เป็นปรมาจารย์ก็เกือบจะตกใจจนกรามค้างตัวตนของฉูหยวนที่สำนักงานใหญ่ในเมืองเทียนไห่ก็เป็นความลับสุดยอดคนที่สาขาเยียนจริงยิ่งไม่รู้จักเขาแต่ก็มีคนบางส่วนรู้ว่าเจ้าของใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังตงฟางแคปิตอลแซ่ฉูแม้แต่คุณไปก็ยังต้องเรียกเขาว่าคุณชูอย่างให้เกียรติร่างของชูหยวนเร็วราวกับแสงหลังจากทิ้งเงาไว้หลายร่างก็ปรากฏตัวในห้องทำงานของฉุยเว่ฉุยเว่กำลังก้มหน้าจัดการเอกสารไม่ได้สังเกตเลยว่ามีคนเพิ่มขึ้นมาในห้องทำงานตั้งใจขนาดนี้เลยหรือเสียงของชูหยวนดังขึ้นทันทีฉุยเว่ตกใจจนสะดุ้งเงยหน้าขึ้นเห็นว่าเป็นชูหยวนเขาก็ดีใจสุดขีดทันทีลูกพี่ลูกน้องท่านมาเมื่อไหร่ครับทำไมไม่บอกผมล่วงหน้าเลยสภาพแบบนี้ของผมทำให้ท่านเห็นแล้วต้องหัวเราะแน่เลยชูหยวนหัวเราะไม่เป็นไรข้ามาเยียนจริงทำธุระบางอย่างก็เลยแวะมาดูหน่อยไม่ได้รบกวนการทำงานของเจ้าใช่ไหม จะเป็นไปได้อย่างไรครับท่านมาเยี่ยมผมผมดีใจจะแย่อยู่แล้วฉุยเว่พูดอย่างยิ้มแย้มลูกพี่ลูกน้องท่านคงไม่ได้มาในฐานะเจ้าของใหญ่เพื่อมาตรวจงานใช่ไหมครับตรวจงานข้าไม่ได้ว่างขนาดนั้นฉุยหยวนโบกมือเจ้ามาที่นี่ชินหรือยังฉุยเว่พยักหน้าชินมากครับก่อนหน้านี้ผมเคยเรียนมหาวิทยาลัยที่เย็นจริงคุ้นเคยกับที่นี่ดีเพียงแต่ว่าคนรู้จักเยอะเกินไปผมไม่กล้าติดต่อกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนเก่าๆเลยพวกเขารู้ตำแหน่งปัจจุบันของผมแล้วต่างก็อยากจะประจบประแจงผมให้ผมใช้เส้นสายให้เข้าทำงานที่ตรงฟางแคปิตอลผมไม่กล้าหรอกครับหากไปเจียรู้เข้าผมคงแย่แน่ในขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าทีๆดังมาจากนอกประตูหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยนำคนตามหาทั่วทั้งอาคารก็ไม่พบร่องรอยของชูหยวนสุดท้ายก็นึกขึ้นได้ว่าห้องทำงานของฉุยเว่ยังไม่ได้ไปจึงรีบร้อนมาเขายังไม่ทันได้รายงานก็ผลักประตูเข้าไปโดยตรงเหลือไปเห็นชูหยวนยืนอยู่ข้างฉุยเว่ตกใจจนร้องเสียงหลงไอ้หนูอย่าทำร้ายคุณชูของเรานะฉุยเว่สีหน้าเคร่งขรึมลงตวาดเสียงดังเจ้าทำอะไรนี่คือลูกพี่ลูกน้องของข้าเขามาหาข้ารีบขอโทษเร็วเข้าลูกลูกพี่ลูกน้องคุณชูหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้สติถึงสิบวินาทีก่อนหน้านี้เขาถูกย้ายมาจากเมืองเทียนไห่ถือเป็นหนึ่งในผู้บริหารอาวุโสของตงฟางแคปิตอลแน่นอนว่ารู้ถึงความสำคัญของคำสามคำว่าคุณชูเพียงแต่เขาไม่เคยเห็นหน้าตาที่แท้จริงของชูหยวนขอขอโทษครับคุณชูผมไม่ทราบจริงๆว่าเป็นท่านขอท่านโปรดอภัยด้วยครับหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยรีบขอโทษชูหยวนยิ้มยิ้มไม่เป็นไรนี่เป็นงานของพวกเจ้าทำได้ดีมากหากเป็นคนอื่นก็คงหนีไม่พ้นการป้องกันของพวกเจ้าแน่เอาล่ะไม่มีธุระอะไรของเจ้าแล้วลงไปเถอะคุณชูข้าจะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยตื่นเต้นอย่างมากหันหลังเดินออกจากห้องทำงานลูกน้องข้างนอกยังคงค้นหาทั่วทุกซอกทุกมุมเพื่อหาสายลับหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยตวาดเสียงดังพวกเจ้ายังทำอะไรอยู่ที่นี่เสียงดังรบกวนคุณชูทำงานข้าจะหักขาพวกเจ้ารีบไป หัวหน้าพวกเราไม่ตามหาสายลับหัวขโมยคนนั้นแล้วเหรอครับลูกน้องคนหนึ่งถามกลัวหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยจะตบหัวเขาไอ้บ้าเอ๋ยหัวขโมยที่ไหนกันหล่อเหลาปันเทพบุตรชัดๆหากกล้าพูดจาเหลวไหลอีกข้าจะฆ่าเจ้าโอ้ยหัวหน้าผมผิดไปแล้วครับผมแค่อิจฉาที่เขาหล่อบุคลิกก็ดีกลัวจะโดนตบอีกพวกเจ้าฟังให้ดีนะเขาไม่ใช่สายลับอะไรทั้งนั้นเป็นญาติของคุณชูและเป็นแขกผู้มีเกียรติของตงฟางแคปิตอลของเรายิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเจ้านายของข้าอีกด้วยต่อไปถ้าเจอเขาใครกล้าไม่ให้เกียรติข้าจะหักขาพวกเจ้าครับครับครับหัวหน้าพวกเราผิดไปแล้วครับต่อไปถ้าเจอเขาจะปรนนิบัติเหมือนพ่อเลยครับทุกคนในใจสงสัยอย่างมากช่างเถอะเมื่อครู่ยังทำท่าเหมือนจะฉีกไอ้หนุ่มนั่นเป็นชิ้นๆอยู่เลยทำไมพอเข้าไปในห้องทำงานแป๊บเดียวก็เปลี่ยนไปต่อให้เป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณชูก็ไม่น่าจะเป็นขนาดนี้ในห้องทำงานฉุยเว่จูงฉุยเว่เล่าเรื่องราวของตงฟางแคปิตอลในเย็นจริงอย่างไม่หยุดหย่อน สถานการณ์ของตงฟางแคปิตอลดูออกว่าเขาใส่ใจบริษัทมากจริงสิลูกพี่ลูกน้องแม่ของผมก็ถูกผมรับมาอยู่ที่เย็นจริงแล้วท่านเอาแต่พูดว่าจะขอบคุณท่านด้วยตัวเองหรือว่าเดี๋ยวท่านกลับบ้านกับผมนะคะท่านเห็นท่านแล้วต้องดีใจมากแน่ๆชูหยวนสายหน้าบ้านเจ้าข้าไม่ไปหรอกบอกคุณป้าว่าข้าไม่โทษท่านสิ่งที่เจ้าได้รับในตอนนี้ล้วนมาจากความพยายามของเจ้าเองเรื่องบริษัทข้าไม่ยุ่งเจ้าตัดสินใจเองได้เลยอีกอย่างคนในก็เปิดทางลับบ้างก็ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตชูหยวนเองก็เคยเปิดประตูหลังให้เพื่อนร่วมชั้นเรียนเซินเฟยเฟยเข้าทำงานที่ตงฟางแคปิตอลแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจข่าวคราวของนางอีกเลยในคฤหาสน์ตระกูลเย่เย่เกอไม่ชอบความวุ่นวายจึงย้ายครอบครัวไปอยู่ที่คฤหาสน์อันเงียบสงบแห่งหนึ่งนานแล้วปกติถ้าไม่มีอะไรทำเขาก็จะฝึกเขียนพู่กันวาดภาพอยู่ที่บ้านใช้ชีวิตอย่างสบายๆเย่เกอสมัยหนุ่มก็เคยออกรบแต่เขาไม่ชอบชีวิตที่ต้องต่อสู้ฆ่าฟันประกอบกับพรสวรรค์ด้านการต่อสู้ธรรมดาก็เลยปล่อยวางไปเลยนานวันเขาก็มีงานอดิเรกอื่นๆเย่ฉางเฟิงทั้งรักทั้งโกรธลูกชายคนนี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ฝากความหวังไว้กับเย่โรเวยทั้งหมดร่างของเย่โรเวยร่อนลงในสวนของคฤหาสน์บังเอิญเห็นเย่เกอกำลังจดจ่ออยู่กับการเขียนพู่กันพ่อคะเย่โรเวยเดินเข้าไปตบไหล่เย่เกอเย่เกอตกใจมือสั่นจนหมึกหกเลอะกระดาษโอ้ยลูกคนนี้นี่คิดจะทำให้พ่อตกใจตายหรือไงอีพ่อคะดูอะไรอยู่คะตั้งใจจังเย่เกอหัวเราะโรเวยอาเจ้ากลับมาได้ถูกเวลาพอดีมาดูซิว่าตัวอักษรที่พ่อเขียนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีกลิ่นอายของผู้ยิ่งใหญ่บ้างไหมเย่โรเวยเหลือบมองแซงทำเป็นประเมินลายเส้นพลิ้วไหวดุจสายน้ำปลายพู่กันดุจเมฆควันไม่เลวไม่เลวเย่เกอหัวเราะลั่นเจ้าเด็กคนนี้นี่ไม่เจอกันไม่กี่เดือนรู้จักชมคนแล้วหรือฝีมือการเขียนของข้าเป็นอย่างไรข้าจะไม่รู้ได้อย่างไรได้แค่ระดับเริ่มต้นเท่านั้นยังห่างไกลจากคำว่าลายเส้นพลิ้วไหวดุจสายน้ำอีกมากนักก่อนหน้านี้ให้เจ้าดูตัวอักษรที่ข้าเขียนเจ้าขี้เกียจจะมองเสียด้วยซ้ำไม่กี่เดือนนี้เจ้าไปทำอะไรไม่ดีมาข้างนอกหรือเปล่าไอ้พ่อขนูเปล่านะคะเยโรเวยรีบแก้ตัวหนูไม่ได้ไปฝึกฝนกับท่านปู่หรอกหรือจะมีเวลาไปทำเรื่องไม่ดีได้อย่างไรเอาละเอาละแม่ล่ะคะพวกเราเข้าบ้านกันเถอะแม่ของเจ้ากับแม่บ้านออกไปซื้อของที่ตลาดวันนี้เจ้ากลับมา นางต้องดีใจมากแน่ๆข้าจะโทรศัพท์ไปหานางให้นางซื้อของที่เจ้าชอบมาเยอะๆเยโรเวยจูงเย่เกอเข้าบ้านตลอดทางเย่เกอถามเรื่องในสนามรบนอกด่านไม่หยุดไม่มีอะไรมากท่านปู่จัดการหมดแล้วท่านไม่ใช่ว่าไม่ชอบสนใจเรื่องพวกนี้ที่สุดหรอกหรือวันนี้ทำไมถึงได้ถามเรื่องในสนามรบนอกด่านขึ้นมาล่ะคะเย่เกอถอนหายใจท่านปู่ของเจ้าก็อายุมากแล้วข้าก็เป็นห่วงท่านนะสิครั้งนี้กลับมาท่านไม่ได้กลับมากับเจ้าด้วยดูท่าท่านคงจะยังไม่ยกโทษให้ข้าสินะเยโรเวรีปลอบพ่อคะท่านปู่ยกโทษให้ท่านนานแล้วค่ะตอนนี้ท่านฝากความหวังไว้กับคนอื่นแล้วค่ะแล้วหนูก็เก่งมากแล้วด้วยสามารถช่วยท่านปู่แก้ไขปัญหาได้มากมายเชอะเจ้าเหรอเย่เกอแค่นเสียงพูดถึงเรื่องนี้ข้ายังไม่ได้ด่าเจ้าเลยนะหนีตามท่านปู่ไปโดยไม่บอกไม่กล่าวรู้ไหมว่าพวกเราคิดถึงเจ้ามากแค่ไหนผู้หญิงตัวเล็กๆเอาแต่ต่อสู้ฆ่าฟันอยู่ข้างนอกทั้งวันมันจะดูดีได้อย่างไรอยู่บ้านดูแลสามีเลี้ยงลูกถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องข้าเป็นห่วงความสุขในอนาคตของเจ้าจริงๆ นะเอาละเอาละเยโรเวรีเปลี่ยนเรื่องพ่อคะท่านไม่ใช่ว่าจะโทรศัพท์ไปหาแม่หรอกหรือรีบๆเถอะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วหนูอยากกินหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วที่แม่ทำใช่ใช่ดูความจำของข้าสิเย่เกอตบหน้าผากตัวเองแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจริงสิตอนเย็นยังมีแขกอีกคนจะมาเตรียมอาหารเพิ่มหน่อยนะข้ากับแม่จะลงมือทำอาหารเองแขกทำอาหารเองเย่เกอตกใจจากนั้นก็เข้าใจทันทีดีดี ดีรอเดี๋ยวข้าจะโทรศัพท์ไปหาแม่เจ้าเดี๋ยวนี้ในใจเขาก็ตื่นเต้นอย่างมากแอบคิดในที่สุดเด็กคนนี้ก็ยอมพาแฟนกลับบ้านเสียทีช่างน่าเป็นห่วงจริงๆเย่เกอรู้จักนิสัยของเย่โร่เวยเป็นอย่างดีนางมีมาตรฐานสูงมากแม้แต่เด็กตระกูลกู้คนนั้นก็ยังไม่เข้าตานางปกติก็เอาแต่ฝึกฝนไม่ให้โอกาสใครเข้าใกล้เลยอายุยี่สิบกว่าแล้วยังไม่เคยมีแฟนแม้แต่คนเดียวบรรดาลูกเศรษฐีและหนุ่มมากความสามารถที่มีชื่อเสียงในเยียนจริงที่ตามจีบเย่โร่เวยมีไม่ขาดสายครั้งนี้นางกลับมาคาดว่าธรณีประตูบ้านคงจะพังอีกแล้วเย่เกอรีบโทรศัพท์ไปหาเจียงหลงทันทีเล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างออกรสชาติครึ่งชั่วโมงต่อมาเจียงหลงวิ่งเข้าบ้านอย่างรีบร้อนคนที่ไหนกันลูกเขยล่ะลูกเขยสุดที่รักของข้าออกมาให้ข้าดูหน้าหน่อยเร็วเย่โร่เวยหน้าตาจนปัญญารีบเข้าไปดึงเจียงหลงอ้ายแม่คะเขายังไม่ใช่แฟนหนูนะคะอย่าเรียกมั่วสิคะเดี๋ยวพอเขามาแล้วจะตกใจหนีไปหนูจะเสียใจมากนะคะอะไรนะเย่เกอและเจียงหลงต่างก็ตกใจพร้อมกันรั่วเวยเจ้าสารภาพมาตามตรงนะอะไรคือยังไม่ใช่แฟนเจ้าหรือว่าเจ้าไปจีบเขาเองนี่เย่โรเวยอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหนูชอบเขาค่ะแต่เขายังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนหนูเลยและท่านปู่ก็ชอบเขามากด้วยค่ะอายเจ้าเด็กบ้าคนนี้นี่กล้าไปจีบคนอื่นจริงๆด้วยเจียงหลงโกรธจนกระทืบเท้าลูกสาวของข้าเจียงหลงสวยหยาดเยิ้มมีคนต่อแถวรอเป็นแถวยาวหนุ่มหล่อมากความสามารถที่อยากจะแต่งงานกับเจ้ามีถมไปหรือว่าเขามีสองหัวถึงได้ทำให้เจ้าหลงไหลได้ขนาดนี้ดูสิพอพูดถึงเขาหน้าเจ้าก็แดงเป็นแอปเปิลแล้วเขาอยู่ไหนและอยู่ที่ไหนข้าอยากจะดูซิว่าไอ้หนุ่มคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไรมีความสามารถอะไรข้าไม่เชื่อหรอก